ให้เสียงภาษาไทยโดย tanudan
Nicole
ทำไมไม่ชวนฉันมางานปาร์ตี้ด้วยล่ะ หืม ดูเหมือนปาร์ตี้ยังไม่จบนะ ได้เวลาลงมือ
บราโวงานกล้องไร้ที่ติกับการตัดต่อที่เนียนสุดๆ Nicole Anby รู้สึกยังไงบ้าง ฉันถ่ายออกมาเหมือนซีรีส์ Starlight Night เลยว่ามา
นายยืนบังจอหมดแล้วนั่งลงซะ
โอ้โอ้
เรื่องนั้นน่ะช่างมันก่อนเถอะทำไมนายไม่เข้ามาช่วยตอนที่ฉันกับ Anby ถูกพวกอันธพาลรุมอยู่ฮะ
เออเออก็บอกให้ตั้งใจถ่ายคลิปนี่นาเนอะ
นายนี่โง่ชะมัดนายจะเอามันไปเปิดดูที่ไหนถ้าฉันกับ Anby เป็นอะไรไปอะฮะในงานศพพวกฉันเหรอ
เนอะ
แล้วนายก็จะยืนปรบมือดังๆด้วยนะสิ ตายสิครั้งหน้าก็ใช้สมองหน่อย